ฝนตกเหรอ
ใช่ ดีไหม
โอเคมีเสียงยิงในเกมด้วย
เสียงเตื้อยๆว่ะไอ้เหี้ย
คนพอดี ใครก็เหลือพอดีวะ
ไอโอบมันเอง เฮ้ยเอารถมาขับดิ
คิดว่าขี่ซีวิกแล้วเท่ฮะ
เอานินจามาเอานินจามากูขี่เอง
ซีวิกกูแต่งเท่กว่ามึงเยอะไอ้เหี้ยจอด
ไอ้เหี้ยมึงดูเวลกูไอ้สัตว์ของแต่งซื้อเหี้ยอะไรบ้างถามจริง นำดินำดิ
ไปดูกูไปเอาซีวิกกูก่อนขับซีวิกนี้เอ้ยไม่ได้ดิวะถ้ากูรถก็หายรถกูก็หายดิวะ
ไปไหนมา ก็ไปที่โกดังอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ทำอะไรดีอ่ะ
เอากูไปเก็บเวลอ่ะ กูเอาดีน้องกูมาเล่น
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว มึงต้องเข้า MC ก่อนแป๊บนึง กูขอเปิด MC ก่อนนะ
ดึงกูมาเลย เนี่ยเจอแล้ว
A few minutes later.
นี่ได้ปะมีขึ้นปะ เดี๋ยวกูลองขับดูดิ
ขึ้นละ ขึ้นละ
โอเค
แสนแล้วนะไป
มันก็คืออันแรกที่กูกดเข้าไปแหละแต่กูคิดว่าไม่ใช่
มาเลยดิมาร์คดิ
ก็นึงกำลังมา รถกระจอกเลย
ควายเฮียกูไม่ได้เล่นไหมกูบูทไมค์ใส่แม่งไอ้เหี้ยแม่
เดี๋ยว
เฮียขับรถยังไงให้ชนวะเฮีย โอ้ย
รถมึงโง่อ่ะ
เอ้ยโทษรถกูไม่ได้ควายไม่มีขับขี่เฮียนี่ขับรถยนต์ไม่เป็นครับน้องๆดู
ผิดซอย
ควาย
ซอยนี้ซอย
ต้องเมย์ไม่ เหมือนแบบลุงลีรู้จักปะเหมือนแบบตอตตี้ไอ้สัส
กูปิด Friendly Fire ไว้เฉยแล้วกูยิงมันเนี่ยไอ้เหี้ย กูเผลอกูจะเปิด Friendly Fire แล้วยิงจ้ะ
มึงกล้ายิงกูเหรอก็นะกูถามจริง
เอาอะไรมาไม่กล้าก่อน
กูกล้าระเบิดรถมึงนะกล้องนะ
เอาทีมันก็เสียเงินนะ
ไอ้นี่มัน V4 เหรอ
กูก็ไม่รู้มันคืออะไรกูแต่ลายนี้มันสวยดีกูเลยแต่งลายนี้
แม่งอารมณ์เหมือนแบบไอ้นี่ไง เหมือนแบบที่อะไรวะไอ้นั่นอะ
Street Fighter
อะไรวะ เออ Street Fighter
อันเนี้ยต้นแบบมันคือ Ducati เว้ยแต่กูไม่รู้ว่าเขาเอาเข้ามาในเกมแล้วหน้าเป็นอย่างนี้ได้ไง
หน้าโง่ๆเหมือนมึงเลยนี่แต่เนี้ย ไอตัวนี้เลยไอตัวเจนแรกจำไม่ได้เฮีย
พานิกเหลอ
ไอหน้า ไอ้เฮียเนี่ยไอ้เฮีย
อย่าชี้หน้าอย่าชี้หน้าคุณไม่มีสิทธิ์ชี้หน้า
อย่า อย่าอย่าอย่า
คุณเห็นไหมนั่นลูกน้องผมนะนั่นลูกน้องผมนั่นลูกน้องผม
หน้าโง่ๆเหมือนกันเลยกูว่า
มีอะไรทำที่มันไม่ต้องใช้ public session ไหมวะ มีแต่ให้ปกติ รู้ละ กูทำอะไรดีรู้ละ
A few minutes later.
ไปทำภารกิจ ซีมิออนดีกว่า ซีมิออน ถ้าบอกว่าซีมิออนแล้วซีมิออน ไปดูหนังเรื่องขับล้อ
กูหนักมากเลย
เกินไป
กล้องรถกูเบรกไม่อยู่ กล้องรถกูเบรกไม่อยู่กล้อง
นี่ ขับขี่โง่ไอ้ควาย
มึงก็ช่วยกูก่อนกล้อง
แป๊บนึง เดี๋ยวกู เอารถกูมาบ้างแป๊บนึง รถจะซีวิกกู อะไรกูปิดเป็นนี่ไฟควายโอ้แต่มันยิงเข้านี่หว่า
กูไม่ยิงคนแต่กูยิงรถเนี่ย เนี่ย เล่นเล่นเล่น
มึงชนกูเลยชนมึงไอ้เหี้ย
ยอมให้กูกล้อง อะไรกล้องทำอะไรกล้องทำอะไรกล้องทำอะไรสัตว์กล้องทำอะไรกล้อง
ไป ลุกลุกลุก
เอากูให้กล้อง ยังงัดกับกูใช่ไหมกล้อง
แข่งกันไปพวกมึงคนสี่ไม้อะแข่งกันว่าไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยรถขับไม่โง่ คนที่ปุ่นโง่จริง
ควายควาย
เฮ้ยเดี๋ยวกูแต่งรถให้เดี๋ยวกูแต่งรถให้ เดี๋ยวกูแต่งรถให้เดี๋ยวกูแต่งรถให้
อยู่กับรถกู
เฮ้ยกูแต่งรถให้เจ๊
ไอ้กล้องไอ้เด็กเหี้ย
กูแต่งรถให้เจ๊ เฮ้ยรถกูติดรถกูติดรถกูติดโอ้ยไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยรถญี่ปุ่นกูโง่
เฮ้ยโทษรถที่อะไรโทษคนดิเวน
กูแค่กดเกียร์รถมันก็จะหายไปเลยนะเว้ยรู้ป่ะ
มึงบอกว่าอะไรนะมึงกดทีรถหายใช่ไหม
โอ้ย ไอ้รถตู้โง่ๆมึง ไปคันเลยมึงอ่ะ
อุ้ยมึงซ่อมรถให้กูด้วย
ไม่เป็นไรเงินกูเหลือ โอ้ยตำรวจอย่า เจ๊ตำรวจไล่กูเจ๊ตำรวจไล่กูเจ๊ตำรวจไล่กู
มันไล่มึงอ่ะแต่มันชนกูจะตายหาเลย
เจ๊ขึ้นมาเจ๊ขึ้นมา โอ้ย
ควายเอ้ยแม่งโทษรถอยู่นั่นแหละ กูหากันเลยกู
ลาลา ลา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 
ไอ้ต้องกูมีคอนเทนต์แล้วอ่ะ
ฮะ
กูมีคอนเทนต์แล้ว มึงรู้จักไฮด้าไหมวะ
เหี้ยอะไร
เราจะไปเอาเครื่องบินจากค่ายทหารมาขับเลย
เอาอะไรกูก็มีเข้าค่ายทหารกูไม่โดนดาวด้วย
ไม่เอา ไม่กูอยากมันไม่เฟี้ยวไงก็คือมึงถ้ามึงขับเฉยๆมึงก็ได้แบบแค่ขับแต่ว่าถ้าเราไปปล้นเราไม่ได้เรียนรู้จากเลย
เจทำอะไรเจเป็นไรเจรถเป็นไรอ่ะ เจรถเป็นไรอ่ะ เจรถเป็นไรเจ เย็นแม่นะ
เหี้ยตำรวจยิงกูตายสัตว์
นี่ได้กัน เดี๋ยวมึงเจอรถมหากาพย์ของกู มึงเจอรถมหากาพย์ไม่เจมหากาพย์
งงโง่ งงโง่นะ
รถมหากาพย์เจรถมหากาพย์ รถมหากาพย์กูเจรถมหากาพย์กู ขอเจียนหน่อยเจขอเจียนหน่อย ไอ้ทำอะไรเจทำอะไร เจ๊กูอะไรเนี่ยกูอะไรเนี่ย กูอะไรเนี่ย เจ๊กูเป็นกูอะไรเนี่ย
กลัวไรเดอร์
เจ๊กูเป็นกูอะไรเนี่ย
กลัวไรเดอร์กลัวไรเดอร์กลัวไรเดอร์
โอ้ยเหี้ย
กลัวไรเดอร์
เป็นหนึ่งรถดีนะ
กลัวไรเดอร์
คืออะไร
กลัวไรเดอร์
อันนี้คืออะไรวะแลมเพจล็อกเก็ตคืออะไรวะ เฮ้ยอะไรคืออ๋อคันนี้รถสามล้ออันนี้รถสามล้อ นี่
เสก เสกรถออกมาดิเฮียแล้ว
เห็นแล้ว รถ GTA ไอ้เนี่ยรถแม็ก แม็ก จะขึ้นรถมาทำไม เอาแล้วกูไปไหน เอาแล้วกูไปไหนเจเอาแล้วกูไปไหน
ลักรถกูด้วย <laughs> กูไม่ได้ขับมึงก็ไม่ต้องขับ
แล้วเจไม่ได้ขับจริงๆเหรอ ไม่ได้ขับจริงๆเหรอเจ ไล่ทันก่อนนะเจนะไล่ทันก่อน ไปเลยก่อน
ถ้าดูก็ดูมันฮะมีคนเล่นมาก่อนแล้วคนเอาไอดีคนอื่นมาเล่น
เจทำอะไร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  โอ้ย
<laughs> ถ้ากูดูในไลฟ์อะอย่างเหี้ย
ไอ้เหี้ยมาร์ควันอยู่ไหนวะ เอ้า officer มาร์ควันกูหายเอาเจอแล้ว
แล้วกูดูในไลฟ์อะแม่งอย่างเหี้ยจริง
เจกูมีรถมาเลยโปเต้นะไปจาก
รถติดยา
กูบินได้ด้วยเจดูดู
เฮ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่ามาจากนี่ไม่ใช่เหรอกอง
ฮะ
อาปาเช่